สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านนะครับวันนี้ตัวเอมินเองจะพาทุกท่านมาชมอิริยาบถของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงก่อนเกมระหว่างพักครึ่งและช่วงหลังเกมในแมตช์ที่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้4-2ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยครับ มาแล้วครับคนแรกครับแพสซันดาก้ารูปหล่อพ่อรวยขายควายมาเตะบอลนะ หล่อทีเดียวครับสำหรับแพสซันดาก้า คนต่อมาครับยานิกเวสกาสูงยาวเข่าดีแฟนหนีเที่ยวฮะ <laughs> วันนี้ก็ได้เป็นตัวสำรองครับสำหรับยานิกเวสกาของเรา แล้วคนต่อไปครับเป็นทางด้านของโชราซูยุนชูฮะ มาอย่างกับหุ่นยนต์เลยครับขอแท็กมือหน่อยครับ รูปหล่อพ่อรวยหรือเปล่าครับ <laughs> สำหรับซูยุนชูเด็กห้องแต่ตัวอย่างกับหุ่นยนต์นะสำหรับเซนเตอร์แบ็กรายนี้ของเรา เดี๋ยวไปชมกันต่อไปครับนั่นก็คือทางด้านของน่าจะเป็นมาร์คอัลไบตันนะเนี่ยนะครับพ่อแม่ไม่ขันไม่ว่าอะไรแต่ผมไว้ใจได้ฮะมาร์คอัลไบตัน เด็กเข้าห้องแต่ตัวเสยผมอีกนะฮะ แล้วก็ต่อไปครับเป็นทางด้านของ น่าจะเป็นของพี่ใหญ่แล้วครับเจมี่วาร์ดี้ฮะ แม้จะวันนี้จะดีแต่ว่าพรุ่งนี้ยังดีกว่าเสมอครับวาร์ดี้ได้บอกไว้ฮะ <laughs> คนต่อไปครับไอ้ทางด้านของเจมมาดิสันครับวันนี้มารูปหล่อทีเดียวครับถือกระเป๋ามาหนีเมียหนีลูกครับเตะบอลเสร็จจะไปกับใครเอ่ยอะหล่อทีเดียวครับเจมมาดิสัน แล้วก็ต่อไปครับเป็นทางด้านของทิโมธีกาสซานครับเบ้าตาร้าวแต่หัวใจผมไม่ร้าวนะครับเดินหล่อทีเดียวครับเข้าห้องแต่งตัวไปเลย แล้วก็ต่อไปครับเป็นทางด้านของเคียนันดูบรีฮอครับ อย่าไปกับพี่อย่าขึ้นฮอให้เดินตามเข้าห้องมาเปิดประตูเข้าไปแล้วก็กรึบเข้าห้องไปแล้วฮะ ช่วงคนต่อไปครับเป็นทางด้านของอาเดมูราลูกแม่นครับถึงผมจะไม่ค่อยจะแม่นแต่ผมแทงสนุกแม่นนะครับเดินต่อไปฟังเพลงรอแล้วเดิน จังก้าเข้าไปฮะแห่ขาเป็นอะไรครับอเดโมราลูกแม่น แล้วมาที่คนต่อไปครับใส่แมสเดินรอมาเลยครับยูริตีเดมันครับ วันนี้จะไปเรียนที่ไหนครับมหาลัยไหนเปิด <laughs> ตีเดมันครับหน่อมแนมดีจริง คนต่อไปครับนี่ครับยิ้มฟันขาวมาแต่ไกลนะครับพระเอกของเราครับบูบาการีซูมาเร่ฮะขอแท็กหน่อยโชว์ฟันสวยๆฮะ พายกระเป๋าครับน่าจะไปเดินป่าแล้วฮะ ก็เข้าห้องแต่งตัวไปครับสำหรับบูบาการีซูมาเร่คนต่อไปครับดาวรุ่งพุ่งแรงครับฮาวิบานวันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยหล่อราศีไม่จับครับน่าจะได้ทั้งยาวนะฮะ ต่อไปก็มหาเทพเคริชิอิเฮโชในอุดฮะโอ้โหกระเป๋าใบใหญ่นะครับเตะเสร็จคงกับแอฟริกาไปล่าม้ารายอยู่ที่ ป่าสวาน่าแล้วกัน <laughs> นี่ก็เป็นทางด้านของอิเฮนาโชครับคนต่อไปครับเนี่ยครับ ริคาโดแปร่าครับยังกับพนักงานบริษัทครับเดินเข้าห้องแต่งตัวไปอย่างสวยงามแล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเอาไปชมแมนยูบ้างครับเดินไปสู่สนามเพื่อทำการวอร์มแล้วนะฮะ ก็ต่อจากนี้ไปจะเป็นการวอร์มนักเตะเลสเตอร์ออกมาครับคนแรกก็จะเป็นทางด้านของ ผู้เล่นประตูมือ3ของเรานะฮะก็คือยาคูโบวิชครับตามมาด้วยเดนนี่วอร์ดครับแล้วก็แคสเปอร์ชไมเคิลครับ ฟังแผนนะครับฟังแผนนะว่าเราจะทำยังไงกันดี เดินออกมาแล้วครับนักเตะ ของเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราก็ตอนนี้อีแวนก็คันนะเกานะฮะตามด้วยทางด้านของเจมี่วาร์ดี้ชักราซูยุนชูครับ แล้วก็เทพโชอายุเซเปเรสหาวีบาน กำลังลงไปวอร์มแล้วก่อนจะทำการแข่งขันครับตามมาด้วยแพสซันดาก้าครับที่วันนี้หมายมั่นปั้นมือครับว่าจะยิงให้ได้บูบาการิซูมาเร่ครับได้รับโอกาสเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงครับกับทิโมธีกัสตานมีริคาโดเปร่าด้วยครับที่ได้ลงในวันนี้ส่วนยูริตีมันครับเนี่ยฮะ นักเตะที่เรียกว่าระเบียบวินัยจัดครับตีโรมัน อามาตี้ครับใส่กางเกงขายาวรู้สึกว่าไม่ได้ลงหรือเปล่าครับอามาตี้ยังไม่รู้ตัวครับตามมาด้วยยันดิกเวสเตอร์การ์ดครับ สูงยาวเข่าดีจริงๆครับไปชกมวยน่าจะได้เปรียบแล้วครับเทปโชฮะนี่นะครับเทปโชครับเดี๋ยวได้ลงนะอายุซิเปเรส เจแมดิสันครับวันนี้ก็สไตล์เดิมครับถุงเท้าสั้นๆสนับแข้งลอยๆเยฮนาโชเดินตามมาตามด้วยโคโรตูเร่ครับ เอาละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครับขออนุญาตพากย์เป็นเสียงแมนยูนะพวกเข้าเสียจังไดกันดีมือนี้ มาตาคุยกับทางด้านของแม็กควายมือนี้ข่อยก็อยากเรียนให้เลสเตอร์แหละแต่ว่าข่อยมาอยู่แมนยูแล้วข่อยก็ต้องเฮ็ดเต็มที่เนาะมาตาโรโดบอกว่าเฮ้ยส่งบอลมานะอย่าส่งไปทางอื่นส่งไม่ข่อยแล้วข่อยยิงเอง เอาจังสินะพวกเขาเลี้ยงไปแล้วส่งไม่ข่อยอย่ายิงกันเองเด้อโรโดได้พูดไว้นะฮะ ส่วนในคนอื่นครับฟันวิสกาว่าแบ็คขวาไปข่อยเลยเดี๋ยวข่อยจัดการเอง นะผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยัง รวมกลุ่มนะครับปรบมือครับแบ็คโทมิเน่บอกมือนี้หนาวๆปรบมือแน่ แล้วกำลังลงสู่สนามกินวูดคุยกับอามัดอีรันโดโอ้จะหอมกันครับ โอ้โหสองคนนี้ครับ เอาละครับนักเตะวอร์มเสร็จเรียบร้อยครับเจมี่วาร์ดี้วิ่งเข้ามาสู่ห้องแต่งตัวแล้วนะครับตามมาด้วยของ อีแฮนาโชครับมหาเทพของเราครับเดินแบบรวดเร็วครับเดี๋ยวไปถอดกางเกงขายาวสักครู่หนึ่งตีโรมันตามมาด้วยครับบูบากริสุมาริชักราซูยุนชูจอนี่อีแวนนะ ริคาโดเปร่าแล้วก็ทิโมธีกัสตาน นักเตะก็กำลังจะมาแต่งตัวเพื่อเดินลงสู่สนามนะครับโดยมีสตาฟเดินตามมาด้วยครับถือกระเป๋าเอาผู้หญิงจะเข้าไปทำไมครับเข้าไม่ได้นะฮะมันไม่สุภาพเอาละครับแมนยูเดินมาแล้วครับแม็กโทวิ่งเข้ามาครับทั้งที่ไม่ได้ลงนะ ตามมาด้วยทางด้านของเมสกินวูดครับ เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับเป่าให้นักกีฬาออกมาจากห้องแต่งตัวแล้วครับณตอนนี้นะ ก็จะต้องพร้อมกันแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับได้ส่องไปที่ทีมแมนยูครับว่ามากันหรือยังฮัมซาชารูรี่ครับเดินมาก่อนเพื่อนครับไปนั่งที่ม้านั่งสำรองยาวเลยฮะ ออกมาคนแรกครับแคปเปอร์ชไมเคิลครับเป็นทางด้านของกัปตันทีมในแมตช์นี้ครับตามด้วยชักราซูยุนชูจอห์นนี่อีแวนครับสลัดอาการบาดเจ็บมาได้เรียบร้อยครับแล้วก็ริคาโดเปร่าครับที่กลับมาเป็นตัวจริง แต่ก็มีทิโมธีกัสตานครับที่หายจากอาการบาดเจ็บที่เบ้าตาเรียบร้อยโอ้คันเกาหน่อยแล้วกันชาชูชูบอก รู้สึกว่ามันจะคันๆหน่อยนะสำหรับซูยุนชู ก็คงต้องมาที่เมืองไทยครับเนี่ยคันอีกแล้วอะ <laughs> คงมาขอต้องมาขอซีม่านะครับมาทาที่เมืองไทยเขาค่อยจะหายครับโซยนชู เอาแล้วนักเตะเลสเตอร์ออกมาแล้วครับหลายคนทีเดียวครับ มีทางด้านของดานิเอลอามาตี้ด้วยครับได้ลงตัวจริงนะฮะแล้วก็ยูริตีมัน ซึ่งอามาตี้วันนี้ก็พลิกโผนิดหน่อยครับเบียดเวสการ์ดไปเป็นสำรอง แคปเปอร์ชไมเคิลครับค่อนข้างที่จะตั้งใจทีเดียวครับ เป็นพี่ใหญ่ที่รู้สึกว่าจะมีความสุขุมและก็ความเป็นผู้นำค่อนข้างมากในทีมของเราครับส่วนวันนี้มีจอห์นนี่อีแวนครับมาช่วยประคองน้องๆในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เอาละผู้ตัดสินเรียกแมนยูมาแล้วครับคนแรกครับมาต้าบอกชไมเคิลขอไปกันเดอร์ขอไปนั่งสำรองก่อน มาต้าบอกกับชไมเคิลนะคนต่อมาครับน่าจะเป็นเอริกบายี่ครับที่วันนี้น่าจะได้ลงแต่ว่าสุดท้ายได้เป็นแฮร์รี่แม็กควายนะ เอาละผู้เล่นสำรองแมนยูครับเดินไปที่ซุ้มสำรองก่อนครับมาคาเดตฟอร์ดนะฮะและมีเดนนี่ฟันเดอร์บีกด้วยครับ เอาครับแม็กควายมาคนแรกครับอดีตนักเตะเก่าของเลสเตอร์ซิตี้ครับเดินนำหน้าเพื่อนร่วมทีมครับสู่สนาม ก่อนทีมเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านนะฮะ ก็ส่งทั้งเจดอนซานโชครับคริสเตียโนโรนัลโดเมสันกรีนวูดแล้วก็บรูโน่เฟร์นันด์นะรวมไปถึงปอปักบ้าครับที่ทรงผมขัดใจแม่อีกแล้วฮะเอาละครับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ลงสู่สนามครับ ก็มั่นใจแล้วฮะดานิเอลอามาตี้ครับ วันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งในระบบ3เซนเตอร์แบ็กของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ฮะผู้ตัดสินก็เดินตามออกไปครับ ก็มีวินเฟรดเอ็นดีดีด้วยนะครับมาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมครับรวมถึงเจมส์จัสตินและก็เวดดี้โฟฟาน่าครับส่วนสตาฟของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแล้วครับโอเลกุน่าโซชาครับเดินไปสัมผัสมือกับสตาฟของเลสเตอร์ครับเอาก็จบครึ่งแรกนะครับสกอร์เสมอกันอยู่ที่1-1นะฮะโดยทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ได้ประตูจากยูริติลมันในการตีเสมอส่วนแมนยูได้จากทางด้านของเมสันกรีนวูดครับก็พักครึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าพักครึ่งจะแก้เกมกันยังไงครับนักเตะเลสเตอร์กับแมนยูรีบวิ่งเข้าห้องแต่งตัวครับเพื่อทำการปรับแท็กติกกันสำหรับโรเจอร์และก็โอริกุน่าโซชาแม็กควายครับผู้พลาดในการเสียประตูตีเสมอครับรีบวิ่งเข้าห้องแต่งตัวนะฮะเดี๋ยวโดนโหนะ เอานักเตะแมนยูครับปอบอกบ้าครับส่งผลขัดใจแม่ฮะแล้ววันเดอร์บีครับ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับแล้วนี่ฟันเดอร์บีแม้ว่าจะตู่ด้านนะ กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ใช่กิฟวูดครับคอตกลงมาเลยฮะ นักเตะเลสเตอร์รู้สึกกระชุ่มกระชวยครับฟอร์มดีครับเจมี่วาร์ดี้ชักราซุนชูริคาโดแปร่า ดีเกอาร์มองที่ห้องแต่งตัวเลสเตอร์ครับอยากไปอยู่ด้วยฮะดีเกอาร์บอกว่าให้กูเซฟขนาดนี้ให้กูไปอยู่ด้วยเหอะ <laughs> ต่อมาครับเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับเนี่ยครับพี่ใหญ่ของเราครับเข้าคนสุดท้ายครับเอาละครับสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังครับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงก่อนครับป้าป้าบวกเข้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วโรนัลโดก็บอกเพื่อนร่วมทีมครับป้าป้า นักเตะเลสเตอร์ออกทีหลังนะให้ทีมเยือนเข้าไปก่อนครับ นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลงไปสู่สนามจะเล่นกันในครึ่งเวลาหลังครับนักเตะเลสเตอร์ยังไม่มาครับอาบน้ำแต่งตัวหอมๆลงมาใหม่ฮะ ก็นำมาโดยฮาวิบานครับวันนี้ตู่ด้านแน่นอนครับเพราะว่าเจมส์แมดิสันฟอร์มดีเหลือเกินครับรวมไปถึงเคเรชิอิฮานาโชฮะ ตอนนี้ผู้ตัดสินก็รอครับนักเตะเลสเตอร์แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จหรือยังเอ่ย มาได้แล้วครับเวลามันจำกัดนะครับนักเตะเลสเตอร์ฮะ ผู้ตัดสินก็บอกครับเสียเวลานะครับรีบลงไปหน่อย แฮปเปอร์ชไมเคิลชักราชูชูจอนี่แว่นครับก็ยังสบายๆฮะ ก็ไม่รีบร้อนเท่าไหร่เพราะว่าสกอร์เสมอ 1-1 แล้วโมเมนตัมเกมรู้สึกว่าจะเอียงมาทางเลสเตอร์ด้วยครับเพราะว่าหลังจากตีเสมอได้ครับเลสเตอร์ขย่มแมนยูและเกือบได้ประตูขึ้นนำด้วยฮะ เดี๋ยวนี้อามาตี้ครับก็ลงมาอีฮานาโชยังได้เป็นตัวจริงต่อเนื่องครับ เนี่ยเจมส์แมดิสันก็ทักทายกับนักเตะเพื่อนร่วมชาตินะ ก็น่าจะเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับที่เป็นสำรองในวันนี้ครับ ราเบเดนโรเจอร์ครับวันนี้วางแท็กติกได้อย่างแยบยลครับช่วยให้ทีม เล่นกับแมนยูได้อย่างสนุกสูสีเจมส์จัสตินครับมาแล้วครับเนี่ยมาให้กำลังใจเพื่อนครับเดินได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เอง เอาละครับเกมจบครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้4-2ครับจากการยิงของทางด้านยูริติลมันนะชนะโซยุนชูเจมี่วาร์ดี้และก็แพสซันดาก้าครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้2ประตูจากทางด้านของเมสันกรีนวูดและก็ทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดมาคนแรกเลยครับแดนนี่วอร์ดครับเดินเข้าห้องแต่งตัวครับก็ไม่ได้ลงเช่นเคยครับเป็นผู้รักษาประตูมือ2ครับก็ค่อนข้างที่จะ อารมณ์เสียนิดนึงฮะสำหรับแดนนี่วอร์ด ส่วนแมนยูครับเนี่ยฮะเนมันยามาติกครับได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยฮะ ก็น่าจะเหนื่อยครับเล่นแดนกลางวันนี้สู้เลสเตอร์ไม่ได้ครับส่วนทางด้านครับเอริกบายี่ครับไม่ได้ลงเช่นเคยครับ ตามมาด้วยผู้รักษาประตูใหญ่ดีนแฮนเดอร์สันนะแล้วก็เมสันกรีนวูดครับร้อนร้อนร้อนขอถอดเสื้อก่อนครับนักเตะเลสเตอร์กำลังเดินกลับเข้าห้องแต่งตัวนะฮะ ตอนนี้ก็ฮาวิบานครับไม่ได้ลงนะวันนี้สำรองยาวฮะก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อฮะฮาวิบาน จอห์นนี่แว่นครับพี่ใหญ่ของเราเล่นไปทั้งหมด85นาทีในเกมนี้ครับ ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ เพียงแค่ว่าเป็นเรื่องของการเป็นตะคริวนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นเต็มเกมอีกครั้งครับ บูโดเฟนันครับเดินเข้ามาแล้วนะครับเซ็งทีเดียวครับตามมาด้วยทางด้านของปอปอกบ้าครับ แล้วก็นักเตะสำรองของแมนยูครับสกอตต์แบ็กโทมิเน่ครับลงไปเป็นสำรองเฮร์รี่แม็กไกวร์ครับวันนี้ผลงานยอดเยี่ยมครับ1แอสซิสต์ให้กับเลสเตอร์ฮะตามด้วยคริสเตียโนโรนัลโดครับค่อนข้างเซ็งครับแล้วก็ฟันบิสซาก้านักเตะแมนยูวันนี้ออกอาการเซ็งให้เห็นอย่างชัดเจนครับตามมาด้วยท่านก็มาคัสแรดฟอร์ดครับแล้วก็พุทธศิลป์ที่ทำหน้าที่วันนี้ได้ดีทีเดียวครับก็จับมือไป2คนเอาคนที่3โอ้จับแน่จับน้ำแน่ไม่ได้จับครับ <laughs> ก็น่าเสียดายครับสำหรับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไมเคิลคาริกครับเดินออกมาอีกคนครับเป็นสตาฟโค้ชบอกเมียที่บ้านครับทำกับข้าวไว้รอนะเซ็งทีเดียว ทางด้านของดาบิดเดเกอาครับ super save หลายครั้งในวันนี้มองไปที่ห้องแต่งตัวครับสักวันเดี๋ยวผมจะมาเลสเตอร์ <laughs> ตามมาด้วยโรนี่ฟานเดอร์บีครับเซ็งอีกแล้วครับตูดด้านครับวันนี้สำรองก็ไม่ได้ลงครับขวดมาต้าไม่ต้องพูดถึงครับเนี่ยครับเทพคนใหม่ครับอายุเซ่เปเรครับทำยังไงก็รอครับวันนี้2แอสซิสต์นะครับถอดเสื้อโชว์นะครับเนี่ยไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรครับ ทำผลงานได้ดีครับมาแล้วครับฮัมซ่าชาวดูรี่ฮะ เจสซี่ลินการ์ดก็เซ็งครับวันนี้ลงไปเป็นสำรองครับและประธานเจมส์จัสตินแล้วก็ทางด้านอเดโบราลูแมนครับสำรองที่ไม่ได้ลงนะฮะส่วนเจมส์จัสตินมาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมครับ คาดว่าเดือนพฤศจิกายนจะได้ลงสนามก็คุยกันแล้วครับอ้าวเองได้ลงไหมวะข้าก็ไม่ได้ลงเองไม่ได้ลงไหมข้าก็ไม่ได้ลงอ้าวแล้วเองไหลลงไหมข้าก็ไม่ได้ลงเนี่ยเพราะข้าเจ็บนะครับสำหรับเจมส์จัสติน นะครับนักเตะเลสเตอร์กำลังจะเดินกลับมาครับเจมส์จัสตินไปรอรับครับก็ถือว่าเป็นการแสดงความสปิริตครับเนี่ยครับดานิเอลอามาตี้ครับร่างทองครับวันนี้ชูมือมาเลยฮะตามมาด้วยเบรนแดน โรเจอร์ครับฮีโร่ในวันนี้ครับถ้าไม่คิดมากก็ได้ไปแล้วครับโรเจอร์ชักราซูยินชูครับ1ประตูแล้วก็เป็นซูเปอร์ไซย่าด้วยครับวันนี้แสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เจมส์จัสติน ถือว่ายอดเยี่ยมบูบากรีซูมาเร่ครับโอ้โห วันนี้ให้ไปเลยครับเครดิตเต็มๆครับก็ปวดหลังขอเข้าห้องพักหน่อยตามมาด้วยทิโมธีกาซานครับผมร้อนครับถอดดีกว่า ตามมาด้วยริคาโดเปราร่าแล้วก็ยานิกเวสเตอร์การ์ดครับพ่อลูกครับคู่นี้สูงยาวเข่าดี ตบตูดหน่อยสักทีนึงริคาโด เจมส์จัสตินก็แสดงความยินดีกับเจมี่วาร์ดี้ครับ ยอดเยี่ยมมากลูกพี่ เพซาดาก้าครับลูกแรกในฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการ โฟฟาน่าครับมาแล้วครับเล่นทางด้านของไกลๆไข่ผ้าไหมครับกับทางด้านของเจมส์แมดิสันนะแสดงความยินดีกับแคปเปอร์ชไมเคิลด้วยครับสำหรับเวดดี้โฟฟาน่าครับเทปโชครับวันนี้ก็ถูกถอดออกในนาทีที่ 77 โคโรตูเร่ครับโค้ชทีมชุดใหญ่ครับก็เข้ามาปลอบขวัญทางด้านเจมส์จัสตินด้วยฮะ ก็เป็นอิริยาบถของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับในวันนี้ที่ตัวผมเองได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปอิริยาบถก่อนเกมระหว่างเกมและหลังเกมของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราในนัดที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีครับ
이미 어긋나버린 너와 나.